บริการของเราเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
ดีมากเลย ผู้จัดการพาไปเองเลยดูรถที่ร้อยเอ็ด
ที่ร้อยเอ็ดเนาะบ้านคุณพ่ออยู่ที่ไหนคะ
อยู่เครื่องใน
เขื่องในเนาะพาไปดูรถที่ร้อยเอ็ดมีค่าใช้จ่ายไหมจ๊ะพ่อ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเนาะโปรโมชั่นขับฟรี3เดือนของรถเก๋งที่ทางเราแจ้งไปคุณพ่อได้รับจริงไหมคะหรือว่ายังไง
รับจริงครับ
วันนี้นะคะเป้ก็จะพามาชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2013 สีเทานะคะให้กับคุณพ่อรุ่งศักดิ์นะคะคุณพ่อมาจากทางอำเภอเขื่องในเนาะคันนี้นะคะรถได้จอดอยู่ที่ทางโซนสาขามหาสารคามนะคะแต่เรามีบริการพาลูกค้าไปดูรถฟรีถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็คันนี้คุณพ่อยังได้รับโปรโมชั่นขับฟรี3เดือนแต่ว่าคุณพ่อเลือกรับเป็นส่วนลดแทนนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างคุณพ่อได้รับโปรโมชั่นจริงไหมเดี๋ยวตามไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะที่อาระยะยนตกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะคะวันนี้เปรี้ยวอยู่กับคุณพ่อรุ่งศักดิ์นะคะเจ้าของรถ
ครับสวัสดีครับ
Toyota Altis สีเทาด้านหลังของเราสองคนนี้นะคะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะช่วงบ่ายๆคุณพ่อได้เดินทางมารับรถที่สาขาของเรานะคะเปรี้ยวก็อยากจะสอบถามความรู้สึกของคุณพ่อบริการของเราเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
ดีมากเลยผู้จัดการพาไปเองเลยดูรถที่ร้อยเอ็ด
ที่ร้อยเอ็ดเนาะบ้านคุณพ่ออยู่ที่ไหนคะ
อยู่เครื่องใน
เขื่องในเนาะพาไปดูรถที่ร้อยเอ็ดมีค่าใช้จ่ายไหมจ๊ะพ่อ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเนาะแล้วก็บริการก็คือ
ใช้ได้ส่งถึงบ้าน
ค่ะโดยรวมก็คือประทับใจเนาะพ่อเนาะ
ประทับใจประทับใจกับ
เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลย
อ๋อแล้วก็นี้รอผลนานไหมคะพ่อ
ไม่นานไม่นาน
ไม่นานเนาะวันนี้ก็คือถึงฤกษ์แล้วเนาะถึงฤกษ์งามยามดีแล้วมารับรถถึงที่เลยเนาะ
เออ ครับ
แล้วก็ตัวนี้โปรโมชั่นขับฟรี3เดือนของรถเก๋งที่ทางเราแจ้งไปคุณพ่อได้รับจริงไหมคะหรือว่ายังไง
รับจริงครับ
แต่ว่าพ่อเอาเป็นส่วนลดเนาะ
ครับ
พ่อไม่ได้เอาเป็นขับฟรีพ่อรับเป็นส่วนลดแทนเนาะ
เป็นส่วนลด ใช่ เป็นส่วนลดแทน
ค่ะตัวนี้ก็เป็นเสียงยืนยันการันตีจากลูกค้าที่มาใช้บริการจริงนะคะว่าประทับใจที่เราพาไปดูรถถึงที่สาขาร้อยเอ็ดเลยเนาะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ทีแรกว่าจะพาไปถึงสารคามโอ้
<laughs>
แกก็ทำมาให้มันถึงร้อยเอ็ดมันใกล้ย่นเข้ามาอีก
ค่ะค่ะ ค่ะที่สนใจ
ประทับใจอยู่ประทับใจ very good very good
ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่แฟนเพจรถมือสองอาระยะยนตกิจนะคะหรือว่าติดต่อมาอีกหนึ่งช่องทางก็ได้นะคะทางช่องทาง YouTube รถมือสองอาระยะยนตกิจค่ะสำหรับวันนี้เปรี้ยวและพ่อรุ่งศักดิ์ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ